ตกเด้อ ฝนตกแห้งอีกแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง <laughs> พิลึกพิลึกเลยฝนเนี่ย ฝนตกฝนตกล่ะ สบายดี FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายบรรยากาศ ช่วงฝนตกให้เบิ่งเนาะ นี่
เออไปรอดบ่ว้าว
ฝนตกแห้ง
เออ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 คุณก็อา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 จารย์
โอ้ นี่ต้นม่วงนี่
เก้าโมงคนเราก็ได้
ฝนตกฝนตก ออกมาเล่นน้ำเลย ออกมาเล่นน้ำตอนฝนตก อืม
อะไรแบบไปประกอบการเมืองก่อนไปเมืองสังไซ
เอา ฝนตกก็ไปเลยวะ
เข้าไปมันก็ไม่ได้กลางเมือง นี่มันก็ไม่ออก ลืมได้การมาได้มาส่ง
แพงเมื่อแล้วนะ เมื่อแล้วพองเมื่อละ ฝนตกแห้งขนาดโอ้ อาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง มีแต่เสียงฝนน่ะ ตกแห้งหลาย อืม ถ่ายกลางคนให้เบิ่งเลยนี่เนาะ ถ่ายให้ FC เบิ่ง บรรยากาศ ตอนฝนตกเนาะ วันจันทร์ โอ้ อืมตกแห้งเลยนี่ อันนี้คือหอธรรมาสน์เนาะ หอธรรมาสน์ ที่ว่าเอาไว้ เทศเวลาบุญพระเวท กำลังเฮ็ดใหม่ๆเนาะช่วงนั้นบ่ทันมุงบัดนี้ก็เลยมุง นี่หอธรรมาสน์ นี่ทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นเทศ นี่บรรยากาศ เอ๊ะไปเมื่อแม่ ฝนตกเมื่อไหม นี่บรรยากาศฝนตก นี่คือท้ายหอธรรมาสน์ให้เบิ่งเนาะ หอธรรมาสน์ หอธรรมาสน์เวลาเกิดประเทศ เอาออกไปเบิ่งตอนฝนตกอีกเนาะ เอ๊ะนี่กันห่มเนี่ย โอ้ยฝนตก บรรยากาศช่วงฝนตกถ่ายให้เบิ่ง เปียกได้เอ เปียกได้ โอ้ฝนตกแห้งแห้งมาอีกละ อยากเมื่อบ่เอ เมื่อนะแม่ แล่นแล่นแล่น แล่น แล่นนะแม่ แล่นแล่นแล่น โอ้ฝนตกฝนตก ถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่าย คลิปลงให้เบิ่งอีกเนาะ อันนี้คือน้ำเนาะน้ำอยู่ในเดินวัดนี่แหละ โอ้ตกแห้งเลยนี่คงเบิด โอ้ ไหลลงมาแต่หลังคาเนี่ย หลังคากุฏิ ตกแห้งเลยเหรอ โอ้ เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ออก ออก ออกตนญาติโยม เพราะว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศ ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ ช่วยหน่อยเด้อกดติดตามให้แน่เนาะ ช่องยังน้อยๆเนาะ ช่องยังบ่ใหญ่บ่ดังคือช่องเพิ่น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อผู้ใดเข้ามาก็ นี่คือมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งตอนฝนตก อืม ตกแห้งอีหลีนี่ ฝนตก มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่า เป็นมื้อพักชดเชยเนาะ วันครูแห่งชาติ เจ็ดตุลา <coughs> ถ่ายทางหลังให้เบิ่งเนาะทางหลังกุฏิ หญ้าก็เขียวงามเด้อเป็นญาติโยม เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนาะ ฝนตกมา หญ้าอยู่ก็เขียว ไปเบิ่งเฮือตินัด ลงไปเบิ่งเฮือติ น้ำขึ้นบ่จัก กั้งกันห่มไป ไปเบิ่งเฮือเด้อ ไปเบิ่งเฮือไป ฝนตกแห้งถ่ายให้เบิ่งเออ กกโพนี่ต้นโพ เฮ้ย อ่ะสิลงไปถ่ายน้ำเซ่ให้เบิ่งเด้อ มาอัดประตูห้องก่อนเนาะ ไปถ่ายน้ำเซ่น้ำเซ่ขึ้นมาจัก ไปครับส้ม คลิปน้ำกันเนาะสิลงไปถ่ายน้ำเซ่ให้เบิ่งอีก ไปเบิ่งเฮือจัวน้อยยันเฮือไป แต่ว่าเฮือไปแล้วมาจัก <coughs> สิไปไสนี่ ฮะ คิดว่าสิไปอาบน้ำเซ่ซะดอก เฮืออยู่ไส เฮืออยู่เซ่บ่ เออไปสับไปเบิ่งน้ำเซ่น้ำกันเลยเด้อย่านเฮือไปเนาะบ่ได้เที่ยวน้ำเที่ยวเฮียนอีก ถ่ายคลิปได้นี่ ฮะ โอ้น้ำขึ้น ว่าเปียกเบิดละ ตัว มื่นบ่จักเนาะ แต่เอ๊ะ เอ น้ำไหลลงมา โอ้น้ำขึ้นวะนั่น น้ำขึ้นแห้งวะ เฮ้ย โอ้เบิ่งน้ำไหลลงนี่
ก็ มันไปโรงเรียนนี่บ่ได้แล้ว
น้ำไหลลงธาตุธาตุนี่ เรียนมากตะลุดก็ได้ได้นี่
โอ้ย
น้ำกำลังขึ้นวะ คือน้ำเซน้ำเซขึ้น <laughs> เบิ่งน้ำเซเด้อ
โอ้บ้านนี่ฝนแห้งก็ยังมี
โอ้น้ำเซนี่ โอ้ นี่แหละจวบไปโรงเรียนทางนี้แหละเนาะพายเรือนี่
อ่า
เอาจักใส่ น้ำขึ้นบ่ เสือ น้ำขึ้นบ่ โย โอ้น้ำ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  น้ำขึ้นน้ำขึ้นพู น้ำขึ้นน้ำขึ้น โอ้ เบิ่งน้ำเซนำกันเด้อ นี่ เซกองเซกระมาน โอ้ไหลลงมา โอ้ น้ำไหลลงมาแต่ทางลงมาผม คักคักแต่เบิ่ง น้ำสิท่วมบัดนี้แล้ว โอ้ ไหลลงมา น้ำไหลลงมาพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนผู้ โอ้ น้ำแห้งขนาด มันไหลลงมาน้ำเซ่นี่เนาะ น้ำไหลลงพุ่นละผู้ หนาวป่ะ เปียกเบิด <coughs> ตกน้ำนะเสีย ตกน้ำเซ่นะ
มันบ่ออกดอก
<laughs>
เรื่องจริงเหรอการต่อกัน เรื่อง
โอ้เสียงน้ำโตนได้เนี่ย นี่คือเซกะมาน แล้วก็เซกองเนาะปัง ขึ้นแห้งขนาด ขึ้นไว้เลยเนาะ เมื่อวานนี่อยู่ลุ่มบ่ ออกอยู่บ่เสือ
มอง ร้อนเข่าไปไล่ใช่ไหม
มันบ่ออกดอก อย่าเอาคุมาตัก เอาคุมาซะออก
ลูกจะมาแทนกันยังไงตามมาครับ
เออตักแล้ว ถือไม้พายขึ้นไปไว้ โอ้ โห น้ำเซ่
มันคือทำให้ดีก็ออกไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ตัวน้อยสะน้ำออกจากเหือระบาดเลย
ถูกปะเดี๋ยวนี้
พอแล้วเสียเลย แต่เอาคุลงมาตัก มันบ่ออกดอก เอาคุลงมาตักเอาก็ได้ ฮะ
ครับ
ฝนตกบึงนี่ถึงฟ้าเนาะก็มันต่ำ คือสิตกแห้งนะเหมือนในเบิดมือแล้ว โอ้ นี่คือบรรยากาศน้ำเซเนาะ พออะไรเมื่อไป <laughs> มันบ่ออกดอก
เออไม่
ถ้าเอาคุมาตักก็ได้ ฮะ เอาเอาคุมาตักก็ได้หมดเลย ไปขึ้นเด้อ โอ้น้ำไหลลงมาผม ถ่ายขาขึ้นให้เบิ่งเนาะ บางนึงในขาลงมาเบิ่งวันนี้ถ่ายขาขึ้นให้เบิ่ง โอ้น้ำมันไหลลงมา เสียงดังอยู่ทาดทาดอยู่ สุนัขไปเอาคุมาเลยเด้ ตักเด้ พอบ่ ก็พอละ เป็นจะได้หนาวบ่ หนาวแห้ง <laughs> ฝากซ่องหน่อยเด้ออันนี้ก็เฮ็ดซ่องใหม่เด้อนี่ ชื่อซ่องเพิ่นนาเลน ชาแนล เข้าไปฝากฝากเข้าไปติดตามเพิ่นเนี่ยเนาะ ชื่อซ่องจังได
นาเลน ชาแนล
ฮะ
นาเลน ชาแนล
นาเลน ชาแนล
โดย
น้ำไหลลงมาเนาะ อ่ะถ่ายมาก็ได้ สิบเก้าสามนาทีแล้วเนาะ ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ FC ที่เข้ามา เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ ฝากกดติดตามให้เด้อถ้าเห็นคลิปนี้เนาะ อ่าสิ ก็สิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ